เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะ คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้สมมติว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ สมมติว่าเป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็มานึกทบทวน ถึงการบ้าน ที่หลวงพ่อให้พวกเราไปทำทุกๆวัน โดยเฉพาะข้อที่ นึกถึงดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ ซึ่งมีอยู่สามระดับ สามระดับ ภายในตัว คือในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่อยู่กลางท้องของเรา ตำแหน่งที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือนะ ที่นึกทำความรู้สึกว่ามีองค์พระ ทำความรู้สึกว่ามีหรือมีดวงแก้ว แล้วก็ลำดับที่สองคือ สมมุติว่า เราเป็นองค์พระ หรือเราเป็นดวงแก้ว คือทั้งเนื้อทั้งตัวของกายหยาบ แล้วก็ลำดับที่สามก็คือ ตัวเราอยู่ในกลางองค์พระ หรือดวงแก้ว หรือ องค์พระ หรือดวงแก้ว ครอบ ตัวของเราอยู่ นี่เป็นความรู้สึกนะจ๊ะ ที่ให้ไปทำการบ้าน เราจะนำการบ้านนั้นนะ มันนึกทบทวนในชั่วโมงปฏิบัติก็ได้นะลูกนะ อันนึกทบทวน ซึ่งตอนนี้ เราเริ่มจะคุ้น กับดวงแก้วใสๆ หรือองค์พระแก้วใสๆแล้ว ในระดับหนึ่ง แม้จะ ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรก็ตาม ให้นึกถึงเพื่อนสหธรรมิก ที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็ได้เล่าเรื่องราวผ่านผู้ประสานงานมาถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะ ในช่วงก่อนการปฏิบัติธรรม ว่าเขาได้ทำความรู้สึก แล้วก็ทำความรู้จัก ว่าดวงแก้วเป็นอย่างนี้องค์พระเป็นอย่างนี้ ตั้งอยู่ใน ศูนย์กลางกายในตัวเราอย่างนี้กลางท้อง เป็นตัวเราอย่างนี้หรือครอบตัวเราอย่างนี้เนี่ย ทั้งรู้สึก และก็รู้จัก เอามาใช้ก็ได้นะลูกนะ ก็เราก็ยังทำความรู้สึกรู้จักอย่างนั้น อย่างสบายๆอย่างละมุนละไม เดี๋ยวความรู้สึก กับความรู้จักว่ามีดวงแก้วหรือองค์พระ จะเปลี่ยนไปเป็นความรู้แจ้ง รู้จักก่อน รู้สึกว่ามีก่อน รู้จำอย่างนั้นไปก่อน เดี๋ยวจะรู้แจ้งขึ้นมาเอง คือมันจะแจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืด ดึงของออกจากที่มืด มาสู่ที่สว่างโล่งๆ เราก็จะได้เห็นได้ชัดเจน บางคน เห็นชัดมาก บางคนปานกลาง บางคนก็โลรัวลางๆ เห็นได้น้อย ก็ไม่เป็นไร เพราะหลักใหญ่ของการปฏิบัติธรรมนั้น เราจะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงว่า จะเห็นภาพ หรือไม่เห็นภาพก็ตาม จะฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ ทีนี้เมื่อเรากำหนดมาเป็นภาพอย่างนั้นแล้วเนี่ย จะชัดเจนในระดับไหนก็ตาม เราก็ยังคงฝึกใจให้หยุด ฝึกใจให้นิ่งๆ อย่างละมุนละไม คือดูไปเฉยๆ ดู หรือทำความรู้สึกอย่างนั้นไปเฉยๆ นั่นก็คือการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้มีอารมณ์เดียว หยุดนิ่งๆ เดี๋ยวพอถูกส่วนเข้า มันก็จะชัดเจนขึ้นมาเองนะจ๊ะ ส่วนบางท่านแม้ทำการบ้านแล้วก็ตาม แม้ทำการบ้านแล้วก็ตาม เวลามานั่งปฏิบัติธรรม ไม่อยากจะทำความรู้สึกหรือรู้จักอย่างนั้น อยากจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ ณ ตำแหน่งที่ เราสบาย จะทำอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะลูกนะ ฝึกนิ่งๆให้ใจใสๆ โดย ไม่ต้องมีความคิดอะไรเลยเนี่ย ไม่ใช้ความคิดนิ่งเฉย เหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองอย่างนั้น นิ่งอย่างเดียว ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเดียว อย่างนี้ก็ได้ พอใจนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ถูกส่วนเข้า เดี๋ยวสิ่งที่ดีๆก็จะมีมาเอง ตั้งแต่อารมณ์สบาย แสงสว่าง ดวงธรรมภายใน กายภายใน และก็องค์พระ จะมีมาเอง แม้มีมาแล้ว เราก็ยังคงฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างสบายสบาย ทำใจเบิกบานให้เบิกบานอย่างนี้ได้ลูกนะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆประคับประคองไป แล้วก็เหมือนทุกวันก็คือ ถ้า ง่วง เราก็ปล่อยให้หลับ อย่าไปฝืนสังขาร ใจสู้แต่สังขารไม่ไหว อย่างนี้เราก็ต้องเอาใจสังขารไปก่อน คือปล่อยให้มันหลับ แต่หลับก็ต้องได้บุญด้วย จิตบริสุทธิ์ด้วย ก็ให้หลับในกลาง เหมือนหลับในสมาธิ สดชื่นตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็มาทำความเพียรกันใหม่ เพราะฉะนั้นง่วงก็ปล่อยให้มันหลับ เมื่อย เราก็จะไปฝืนสังขาร เมื่อยก็ขยับ แต่ต้องเบาๆ จะให้ไปกระทบกระเทือนคนข้างๆเขานะลูกนะ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา ท้อก็ลืมตา คือพอนั่งไปนิ่งๆ ใหม่ๆมันก็ดีแล้ว พอต่อมาก็มีความคิด ผุดผ่านขึ้นมานะ เป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องบ้าง หรือเรื่องอะไรนอกเหนือจากนี้นะ มันมาฟุ้ง เป็นภาพก็มี เป็นเสียงก็มี เป็นทั้งภาพทั้งเสียงก็มี หรือเป็นเพียงแค่ความคิดคำนึงก็มีนะ เมื่อเราได้ พยายามทำใจให้นิ่งๆแล้ว มันก็ยังทิ้งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ก็ให้ลืมตานะลูกนะ ค่อยๆลืมตา อย่าไปลืมพรวดพลาด ค่อยๆลืมตา พอมองดูคุณยาย มาดูหลวงปู่ของเรา มาดูมหาปูชนียาจารย์ที่อยู่ในภาพ หรือดูดวงแก้วองค์พระ ที่ตั้งอยู่บน โต๊ะหมู่บูชา ที่อยู่ข้างหน้าเรา อย่างนั้นก็ได้นะลูกนะ พอมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้น มันสบายใจขึ้น ความฟุ้งมันลดลง เราก็ค่อยๆหลีตา อย่าเพิ่งไปหลับนะจ๊ะ ค่อยๆหลี เบาๆ แล้วก็ประคองใจอยู่ณจุดที่สบาย ที่สบายอย่างนั้นไปก่อน พอมันถูกส่วนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆน้อม มาตั้งไว้ที่ฐานที่เจ็ด ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ หรือส่วนบางคนนั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย พยายามพยายามทำให้ได้อย่างที่หลวงพ่อแนะ มันก็ไม่ได้สักที ชักท้อ ชักเริ่มน้อยอกน้อยใจ ในวาสนาบารมีของตน ชักจะวิตกกังวลละ กลัวว่าจะไม่ได้ไม่เห็นในชาตินี้ ก็ให้ค่อยๆลืมตานะลูกนะ ลืมตาแบบเดียวกัน มาดูมหาปูชนียาจารย์ ผู้ซึ่งฝึกตนอย่างดีแล้วนะ หรือดูดวงแก้วองค์พระใสๆ พอใจสบายก็ค่อยๆหลีตาลงใหม่ อ่า หลีจนกระทั่งมันค่อนลูกเกือบปิดสนิท เราก็เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆโดยวิธีที่ถูกต้อง ง่ายๆ จะเป็นภาพ หรือไม่มีภาพก็ช่าง หยุดนิ่งอย่างสบายๆ จะภาวนาสัมมาอรหัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ ประคองใจไปเรื่อยๆ อย่างไรเนี่ยเราต้องเห็นอย่างแน่นอน ต้องเข้าถึงธรรมอย่างแน่นอน เพราะเรามีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใส บริสุทธิ์ โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ อยู่ในกลางกายของเราอยู่แล้วที่ฐานที่หก พอใจหยุดถูกส่วนใจใสๆนิ่งๆ พอหยุด เดี๋ยวก็ผุดขึ้นมาตรงกลาง เป็นดวงใสๆ เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว และก็มีบารมีมา มากพอที่จะเข้าถึง เพราะถ้าบารมีน้อยนะ จะไม่มีโอกาสได้ยินคำว่าธรรมกาย จะไม่มีโอกาสได้เกิดศรัทธา ปสาทะ จะไม่มีโอกาสมาลองปฏิบัติ ทีนี้เรามีครบทุกอย่างแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เรามีบุญมาก เพียงพอที่จะเข้าถึง เหลือแต่มาทำความเพียร แล้วก็ทำให้มันถูกวิธีการเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้ อย่างง่ายๆสบายๆ แต่ก็ต้องให้ความสำคัญนะลูกนะ ทำให้สม่ำเสมอทุกวันเลย เดี๋ยวเราจะกำความสำเร็จเอาไว้ในอุ้งมือของเรา ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงธรรมกัน นะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ